สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกฟักทองทุกท่านเนาะ วันนี้ผมบ่าวอ้อนคนโก้ พาพี่น้องเกษตรกรมาชมสวนฟักทองอีกสวนหนึ่งเนาะครับเนาะ เนื้อที่ประมาณ 50 ไร่ ที่จังหวัดสระแก้วนะครับ นี่คือฟักทองสายพันธุ์ทองอำไพ 426 เนาะ อายุได้ 1 เดือนกับ 4 วันนะครับ เป็นร่องเดี่ยวนะครับ เป็นร่องเดี่ยวพี่น้องครับ กำลังไปได้สวยเลยเนาะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นใบยอดกำลังเดินดีเลยครับ เนี่ยดินแห้งแข็งๆ เลยแหละ กลางทุ่งนาเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้เนื้อที่ 52 ไร่นะครับ 52 ไร่แล้ว เนี่ยอายุได้เดือนหนึ่งกับ 4 วันเนาะครับเนาะ เนี่ยผมพาพี่น้องมาดูความอลังการงานสร้างของเขา จากการสนับสนุนโดยเสี่ยตะวันฟักทองแดนอีสาน และพวกเราทีมงานที่จังหวัดสระแก้วเนาะครับเนาะ ดูแลความเรียบร้อยให้ท่าน เนี่ยนี่คือเราพามาดูแปลงเลยว่าของจริงเป็นยังไง พูดจริงไหม ทำจริงไหม พาพี่น้องมาดูลงแปลงให้เห็นเลยเนาะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดในจังหวัดสระแก้วหรือจังหวัดใกล้เคียงอยากจะปลูกเนาะครับเนาะ โทรเข้ามา 0631016768 ติดต่อโดยตรงกับผมบ่าวอ้อนคนโก้ก็ได้นะครับเนาะ ในเขตจังหวัดสระแก้วที่เรากำลังดูแลกันอยู่ อยากจะร่วมทีมงานเรา รับซื้อขายไม่มีกฎราคาครับ ตามท้องตลาดว่ายังไงว่าอย่างนั้น ขึ้นก็ขึ้นกัน ลงก็ลงกัน แต่ถ้าปลูกถูกช่วงจังหวะ ราคาก็มีแต่ขึ้นกับขึ้นเนาะครับเนาะ เรามีข้อแนะนำเกี่ยวกับการปลูกช่วงไหน ที่ฟักทองเราจะราคาไม่ตาย เรามีข้อแนะนำให้ทุกอย่างเนาะครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้องครับ วันนี้กลางวันแสกๆ แดดก็ร้อน ผมพาพี่น้องมาดูแปลงฟักทองแปลงนี้ 50 ไร่ ร่องเดี่ยวนะครับเนาะ คือกำลังแตกซ้ายแตกขวาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาเอาทีมงานประมาณ 10 คนเนาะ มาตัดแต่งกิ่งเนาะครับเนาะ มาตัดแต่งกิ่งของคุณน้องฟักทองเขาเนาะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะติดตามผลงานมาให้ท่านชมอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ บอกต่อกันด้วยนะครับ